สวัสดีครับ วันนี้ชีวิตคนบ้านนอกนะครับ ยินดีต้อนรับน้องเบา แฟนคลับมาจากอำเภอฝางนะครับวันนี้เราจะทำ ห่อนึ้งหมูนะครับ คือแฟนคลับมาแอลไหนๆก็มาแอล นี่เป็น คนกกหมูเห็นเลย <laughs>
มันมีส่วนร่วมกับอะไรเนาะ
ครับ ต้องมีส่วนร่วมเนาะ ดีดีดี ครับพอดีแฟนคลับอยากเห็นนะครับห่อนึ้งหมูจิ้นหมูนะครับ น้ำพริกนะครับ ที่จะมีก็คือต้องมี กระเทียมนะครับ หอมแดงตะไคร้ เกลือนะครับ ไม่ใช่พริกแห้งนะครับกับกะปิ นะครับผักที่ส่วนประกอบก็มี ใบมะกรูดนะครับ ผักชีฝรั่งต้นหอมผักชี นี่เขาจะห่อนึ่งใส่วุ้นนะครับใส่วุ้นตัว ห่อนึ่งหมูนะครับจิ้นหมู โอเคครับเราจะโขลกน้ำพริกก่อน น้ำพริกโขลกให้ละเอียดละเอียดหน่อยนะครับ นี่ทำห่อนึ่งหมูนะครับใส่วุ้นเส้นนะครับ น้องเดียวบอกมาคุ้มขนาด <laughs> คุ้มขนาด
มาถึงก็ข้อละ
กก <laughs> กกตั้งชิ้น ตามน้ำพริกนะครับ เอา ละเอียดละเอียดหน่อยเนาะทำห่อนึ่ง นะครับ โอ้ขอดีขนาด <laughs> ไอ้มามัน
แต่จะลาหมูไหนเนอะ ชีวิตคนมานอกว่ามามันว่ะ
เดี๋ยว
ให้จะได้กายละ
เป็นคนอำเภอฝางนะครับ
ของดี
โอเคครับเดี๋ยวเราจะเอาไปขั้นตอนต่อไปนะครับ <laughs> ข้าเจื้อหน่อยอ่ะ
ไหนหน่อยเนาะ
เอาหน่อย ข้าเจื้อ
เยี่ยมครับเยี่ยม
ตาอินมาเยี่ยมอีกอ่ะ
เยี่ยมตาอินมาเยี่ยมว่ะ
เดี๋ยวบอกตาอิน ขั้นตอนต่อไปนะครับตั้งกระทะ เราจะเอาพริก มาคั่วก่อนนะครับคั่วกับน้ำมันก่อน นี่ทีมงานก็มาจากอำเภอฝาง <laughs> ข้าเจือเด้อ
ถ้าเจือกะ ถ้าเจือ เอาลำลำ
ครับเอาพริกลงไปคั่วก่อนกับน้ำมัน เพิ่มความหอมนะครับวิธีทำห่อนึ่งหมูนะครับ
เจ้าอันนี้ใบ
ขูด
ครับอยู่ปุ่นหมดอ่ะ
ขูดนี่ซอยอะไรเนี่ย
ครับ
ซอยลูก
บ้านละ
น้ำไฟนี่เหรอ
เดี๋ยวก็ใส่
ลงไปคั่วก่อนนะครับ
กินเนี่ยกินมันไป ไม่พูดนะ ไม่พูดนะ
คั่วพริกให้มันหอมก่อน เราจะเอาเนื้อหมูนะครับลงไปคั่วตัว แฟนคลับก็อยากเห็นวิธีการทำแล้วก็
มาถึงตีแล้วเนอะ
การห่อนึ่ง <laughs>
มาบุกถึงครัวแล้วนะนี่นะ
ครับพริกหอมแล้วก็ต่อไปก็เอาเนื้อหมูนะครับลงไปคั่ว กับพริก ให้มันหอม ให้มันแบบเกือบสุกเลยเนาะ
จืดฮด
เนื้อหมูมันหดตัวนะครับ
หมดเรียน หนึ่งด้วย
คนให้มันทั่วๆนะครับ
เป็นไงกันหน่อย สามต้องอิน
ยินดีต้อนรับนะครับแฟนครับ
สามต้องอิน
<laughs> หลังเนาะ
ได้สักโมง
กำลังเข้าครัววันนี้ แฟนคลับมาทำกับข้าวเป็นนะครับ น้องเดียว น้ำมันคนเอานะครับ
บอกไปนะโอเค
แต่
วันก็นี่ก่อน
คนไปเรื่อยๆ เอามาใส่น้ำเนาะเอาห่อนึ่ง
ใส่ เดี๋ยวแม่ใส่ไว้ก่อน ใส่ตามอ่ะซอยใส่อ่ะ
ตามมา ใส่หน่อย
ใส่ผงชูรสไปนะครับปรุงรสก่อนอันดับแรก ตามด้วยรสดีอีกนิดนึงนะครับรสดี คนให้ทั่วกัน หอมแล้วเนี่ย เอาห่อนึ่งของเขาเนี่ยเหมาะขนาด ครับ
แหมห่อหนึ่ง
เข้าพรรษาออกพรรษาเนาะ เรื่องห่อนึ่งกันนะ
มันจะ
ปิดแก๊สปุ๊บนะครับ ต้นหอมผักชีนะครับใบมะกรูด ชีฝรั่งนะครับโรยลงไป แล้ววุ้นเหรอ
พูดก็ใส่กัน ใส่
วุ้นเอาไป แช่น้ำก่อนเนาะ
เจียน้ำให้ก่อน
แช่น้ำให้ก่อนนะครับ ตอนนี้ใส่มาให้ไม่ดีก็เอาละ
จะใส่แกงอยู่
คนให้เข้ากัน โอเคนะครับนี่แหละครับ สูตรทำห่อนึ่งหมู ใส่ วุ้นเส้น เราจะไปแนะนำวิธีการห่อกันนะครับยายจวนจะแนะนำ วิธีห่อนึ่งนะครับ เอานะครับตอนนี้ยายจวนจะมาแนะนำวิธีห่อนึ่งนะครับ
จางก็จิ้มพวกนี้เนี่ย
อย่างเติมน้ำปลาได้
ถ้ามันกินมันออกมันได้เนาะ มันจางออกได้เนาะ
มีไปกินใหญ่ไปหน่อย
<laughs> เดี๋ยวบอก
โอ้จะได้สี่ห่อ
อ้าวครับวิธีการห่อนึ่งนะครับ พับ ตองวางกันหลายๆชั้นเลยสัก3ชั้น นะครับ พับ แล้วห่อเข้า
เนี่ยก็ห่อเนี่ยกันก็
แบบนี้นะครับพับขึ้น
ห่ออันข้าวมันห่ออย่างเนี่ยกัน
แล้วก็เอาไม้จิ้มฟันนะครับเสียบเข้าไป
เสร็จละนี่เนี่ย
นี่นะครับ ทำง่ายนะครับไม่ยากเลย แค่พับตองนะครับเข้าหากัน นี่นะครับเอาตองวางสัก2ชั้น2แผ่น
ตาตองปอแน่
เออมันกี่เสาควางนี่นี่เหงาก็มีเรื่องของสองอ่ะ
ไปมาบางสองบางสามบางไปมันได้ห่อมันได้สี่ห่อมันได้สอง ประมาณนี้สองห่อสามห่อด้วยน่ะ
พับเข้านะครับ ห่อขึ้น นะครับ ตองในห้องต้องลนไฟกันได้เนาะ
ล้นไฟแหละ ถ้ามีแดดก็ตากแดดให้ค่ะ
ถ้ามีแดดเอาตากแดดไว้ก่อนนะครับ มันจะได้เหนียวหน่อย เสียบเข้าไป
ตองอ่ะใหญ่ก็จะงามอยู่
ตองนี้ตองน้อยไปหน่อย
ห่อกินได้มันจะได้ห่อขาย
นี่นะครับ <laughs> นะ นะครับโอเคนะครับที่ห่อ
ห่อกินเดี๋ยว
เอาห่อไหนค่าเชือกอ่ะ <laughs> เอาเป็นของเชี่ยวกันค่าเชือกติ๊กๆอ่ะ
เอา เบื้องหลัง
แฟนครับมาเอวหาเอาให้หน่อยนะครับ
ได้มันได้ปลาคูปองได้
<laughs> จะได้ไม่ป้ากูป๋อง
คูปองหัวคอนมาล็อกมาล็อกเอาหมดแล้ววะ
โอ้แม่ออกมานอกพี่เนาะกินข้าวนอกกินข้าวในห้องคุณน่ะ
ตะกี้ชีวิตคนมานอกว่าอัน ไผ่อยู่นั่นแถวๆตรงไหนก็
ฮะ
กลางตั้งไงตรงไหน
จะไปอำเภอเทิง
อ๋อจะไปสอนหนังสือเป็น
พี่คนเดียวกับข้าวนอก
ครับ
teacher
พี่
โอเคครับ ครับ นะครับตอนนี้เราก็ตั้ง น้ำเดือดแล้ว เราก็เอาห่อนึ่ง
เออแม่ปล่อยใส่ละ
ใส่เลยมันเป็นหยัง โอเคครับเดี๋ยวรอตอนซุกกันเนาะครับผมโอเคเดี๋ยวนี้มีคนจิ้มมาใหม่เนอะลูกอำเภอฝางมา <laughs> ลูกตาจิ้มมานี่นะ อ้าวตอนนี้ห่อนึ่งเขาก็สุกแล้วนะครับเดี๋ยวจะคือ น้องเบาเขาน้องเดียว
คนซิมคนซิม
จิ้มพอ กับอันกับตาไปเรามาจิ้มข้างในเลย
เนาะ
ไปเลยค่ะไปเลย
โอเคไป
ยายจะ
ทีมงาน
ปิด คนเนาะ
อ้าวตอนนี้ห่อนึ่งเขาก็มาแล้วนะครับห่อนึ่งจิ้นหมู ใส่วุ้นเส้นเดี๋ยวจะให้น้องเบาจิ้มเลยน้องเบา จิ้มหน่อย
ชิมนะครับเนาะ
จิ้มหน่อย พอแล้วจะเยี่ยมยังตาก็
ข้าเจียก่อนข้าเจีย
มันก็เจื้อด้วยนะ ในจางน้ำปลาเขาก็เอาน้ำปลาเยาะลงไปก็ได้เนาะ
ครับ สู่ชีวิตของคนบ้านนอกนะครับกับยายจวน
ครับ
ครับ เยี่ยมครับเยี่ยม
<laughs> เยี่ยมแต่อินมาเยี่ยมไหมเนาะ
แต่อินไม่ไหนแล้วผม
<laughs> เดี๋ยวแต่อินมาจิ้มตัวเอง
เดี๋ยว คนเมืองฝางจิ้มเพื่อละ
<laughs>
ใช้ได้เลยครับ
โอเคค่าเจื้อให้หน่อย
สุดยอด ไปหน่อยเนาะ
ให้หน่อยมันจะได้เปิ้งกัน ว่าโอเค
โอเคครับผมเยี่ยมเลย
<laughs>
สบายมากเลยเดี๋ยวเนอะเยี่ยมก่อนเนอะ ฝีมือของชีวิตคนบ้านนอกนะครับเมนูเนอะ
โอเค
เมนูแนะนำจากชีวิตคนบ้านนอกนะครับเนอะ
ครับ
ครับผม
ครับขอบคุณครับน้องเดียว จากมุดฝาง ครับวันนี้ชีวิตคนบ้านนอกนะครับก็ได้เอาสูตร ห่อนึ่งจิ้นหมู ใส่วุ้นเส้นมาฝากมาให้ดูนะครับ ในสูตรของยายจวน ก็ขอขอบคุณเนอะ น้องเดียวที่แวะไม่เอาหาเนาะครับ ชีวิตคนบ้านนอกฝากไว้ที่นี่นะครับกดไลค์กดแชร์เนาะ กดติดตามกันด้วยนะครับขอบคุณครับ <laughs> Subscribe โอเค
วันนี้เจ้าของซับตะไคร้มันอยู่เมืองละเมืองเทิงละ
<laughs> โอเคครับ